วกมาถึงเรื่อง Prime Video นะครับ ก็มีอีกอันหนึ่งนะครับที่
ครับ
เราก็ชอบเหมือนกันก็คือ
อ่า
Documental นะครับ ถ้าเป็น ถ้าเป็นของญี่ปุ่น
อ่า
หรือที่เป็นเวอร์ชัน format อ่า International Format ก็คือ แอล โอ แอล
ครับ
Last One Laughing
นะ ซึ่งมีความเคลื่อนไหวของฝั่งทางสหราชอาณาจักรหรือ ยู เค นะครับ ว่าเขาจะได้ทำซีซั่นสองแล้วฮะ เออ
อืม
นะครับ
แสดงว่ากระแสดี
ใช่ นำโดยนะครับ จิมมี่คอร์ <laughs> นะฮะ
ครับ
comedian ชื่อดังเลยแหละ ที่เคยมาไทยแล้วเมื่อประมาณสัก ต้นปีนี้แหละมั้ง ถ้าจำไม่ผิด
อืม ปี
เราเราปีที่แล้วอ่ะ
ปี ปี ปีที่แล้ว ช่วง ช่วงปีที่แล้ว
เออ ช่วงปีที่แล้วนะครับ ที่เขามา นะ ซึ่งเห็นว่า เอ้ย ที่อังกฤษเขาก็คนดูเยอะนะ
อืม
เออ คนดูเยอะแล้วก็ให้ความสนใจกันอย่างล้นหลามไปทีเดียวนะครับผม ซึ่งรายการนี้แน่นอนฮะ ต้นฉบับก็คือของญี่ปุ่นนะ โดยคุณมัจจัง มัตสึโมโตะ
ครับ
นะฮะ Documental ที่ประสบความสำเร็จในหลายประเทศนะครับ ก็อย่างเช่นแอฟริกา โดยคุณเทรเวอร์โนอา
อืม
ออสเตรเลียก็เป็นเรเวลวิลสัน ไอร์แลนด์ก็คือคุณแกรมนอร์ตัน
ครับ
พิธีกร Wheel of Fortune UK นะฮะ
ครับ
และออสเตรเลียด้วย และประเทศไทย ซีสีวัฒน์และโอ๊ตปราโมทย์
ทำซีซันใหม่ไหมครับ?
อยากให้มีนะ อยากให้มีเหลือเกิน
ผมแนะนำอาไทยครับ
นะ อะไรนะ
ผมแนะนำอาไทยครับไปแข่ง
อาไทย เออ อยากได้นะครับ ซึ่งในอังกฤษนั้นนะครับ ก็เป็นสิ่ง เป็นเรื่องงามยามดีนะครับที่ทำปีสอง แต่เขาบอกว่าเขาจะได้ทำปีนี้ แล้วก็ออนปีหน้า อ่า
อืม
นะครับ ใครที่อยากดูนะครับ ก็ไปดูได้เลยครับ ที่ Prime Video นะครับ เขาไม่ เขาไม่ล็อกที่ไหนเลยนะฮะ Prime Video ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน เขาให้คุณดูได้ทุกประเทศ อ่า
ทุกประเทศก็คือดูข้าม ข้ามเวอร์ชันได้
อ่ะ อยากดู
เราอยู่ไทยก็ไปดูของ อ่า ออสเตรเลียได้
ใช่ อ้าว มีให้เลือกเป็นตับเลยฮะ
ไปดูของยูเคได้
อยากดูอันไหน อยากดูอันไหนก็ดูเลย ปับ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 
ไปดูของ อ่า ที่จำได้รอบล่าสุดเราไปดูของอินโด
อินโด
ฟิลิปปินส์
ฟิลิปปินส์ ใช่ มาพร้อมเรานั่นแหละ
อะไรพวกนี้
เออ
อืม
นะ แล้วก็มีอัง
แต่เออแต่ของ แต่จำได้ว่าของน่าจะมาเลเซียมั้ง โอ้โฮ มาธีมอวกาศเลย
อ่ะ เพราะว่าตีมอวกาศ
มาเลเซียหรือ มาเลเซียหรืออินโดสักประเทศหนึ่งอะ
อินโดนะฮะ อินโด
อ่า อินโด
เอออิน
โอ้โฮมาธีม ธีมยานอวกาศเลย เท่
อืม นะ แล้วก็มีอีกหลายที่นะครับ แคนาดามีสองเวอร์ชัน ภาษาอังกฤษกับเวอร์ชันควิเบก ภาษาฝรั่งเศส <laughs> เนี่ยมีหมดเลย
อืม
มีทุกประเทศอยากดูเวอร์ชันไหนก็ดูเอานะครับ ฟังรู้เรื่องไหม อันนี้แล้วแต่ความสามารถแต่ละคนเลย
ก็ แล้วแต่จะเลือกเสพนะครับ
ครับ